ลูกสาววัยสามขวบกลับจากโรงเรียนร้องไห้สะอื้นถามแม่ถ้าถูกตีสู้กลับได้ไหมแม่ไม่วีนครูแถมให้คำตอบน่ายกย่องอีกด้วยข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปที่เว็บไซต์ Up Family ที่ได้แชร์เรื่องราวของคุณแม่คนหนึ่งในต่างประเทศค่ะที่ได้รับเสียงชื่นชมอย่างมากจากโลกออนไลน์นะคะเมื่อวันหนึ่งลูกสาวกลับมาจากโรงเรียนเธอร้องไห้สะอึกสะอื้นและถามว่าหนูสู้กลับได้ไหมตอนที่หนูถูกทุบตีและคำตอบของผู้เป็นแม่ก็น่ายกย่องเป็นอย่างยิ่งค่ะตามรายงานระบุนะคะว่าคุณลีมีลูกสาวอายุสามขวบค่ะเธอเพิ่งเริ่มชั้นอนุบาลในปีนี้วันหนึ่งขณะที่คุณลีไปรับลูกจากโรงเรียนตามปกตินะคะแต่ลูกสาวของเธอกลับน้ำตาไหลทันทีที่เห็นแม่ค่ะซึ่งคุณหลีก็ตกใจมากนะคะแล้วก็รีบเดินไปถามว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากเกลี้ยกล่อมสักพักลูกของเธอจึงสะอื้นถามกลับมาว่าพรุ่งนี้หนูไม่ไปโรงเรียนได้ไหมทั้งอาการและคำตอบของลูกสาวชัดเจนมากว่าเธอกำลังมีปัญหาในชั้นเรียนนะคะผู้เป็นแม่อดไม่ได้ที่จะแปลกใจค่ะเพราะแม้ว่าลูกเพิ่งจะเข้าโรงเรียนเมื่อไม่นานมานี้แต่เธอก็ปรับตัวได้ค่อนข้างเร็วดังนั้นเธอจึงเกลี้ยกล่อมลูกสาวอย่างอ่อนโยนเพื่อถามเหตุผลกระทั่งได้รู้ค่ะว่าเพื่อนร่วมชั้นมักจะอยากตีหนูตลอดวันนี้เขาเอากล่องมาตีหัวหนูด้วยแม่คะเมื่อหนูโดนตีหนูจะตีกลับได้ไหมคนเป็นแม่ได้ฟังว่าลูกถูกรังแกที่โรงเรียนนะคะยอมรู้สึกเจ็บปวดมากค่ะซึ่งเธอก็ให้ความสำคัญกับการศึกษาของลูกๆมาโดยตลอดนะคะและสำหรับลูกสาวคนเล็กเธอก็มักจะย้ำเตือนก่อนไปโรงเรียนเสมอค่ะว่าอย่าขโมยของเล่นหรืออาหารจากเพื่อนๆแล้วการทะเลาะกันมันก็ไม่ดีและอย่ารังแกเด็กนักเรียนที่อายุน้อยกว่าแต่อย่างไรก็ตามค่ะเธอไม่คาดคิดว่าวันหนึ่งลูกสาวของเธอจะต้องตกเป็นเหยื่อในชั้นเรียนนะคะแน่นอนว่าหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนี้คุณหลีจะต้องสอนลูกสาวถึงวิธีการและทัศนคติในการปกป้องตนเองด้วยแต่ในเวลานี้แม้ว่าเธอจะร้องไห้ออกมาแค่ไหนแต่ในเวลานี้แม้ว่าลูกของเธอจะร้องไห้ออกมาแค่ไหนเธอก็พยายามสงบสติอารมณ์ให้มากและหลังจากคิดอยู่สักพักหนึ่งคุณหลี่จึงให้คำตอบที่น่าชื่นชมกับลูกสาวค่ะว่าลูกแน่ใจเหรอว่าอยากจะตีกับเพื่อนร่วมชั้นหรืออาจจะโดนเพื่อนร่วมชั้นทุบตีมากกว่านี้ก็ได้นะอาจจะเป็นหนูเองที่จะได้รับบาดเจ็บด้วยสิ่งที่แม่อยากให้หนูจำไว้คือการตอบโต้ไม่ใช่วิธีที่ดีในการแก้ปัญหาแต่แม่ก็ไม่อยากให้หนูอดกลั้นเหมือนกันหากมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกให้บอกคุณครูซึ่งหลังจากคุณหลีได้แชร์เรื่องราวนี้บนโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะผู้ปกครองหลายคนก็ให้ความสนใจกับคำตอบของคุณหลีค่ะแน่นอนนะคะว่านี่เป็นคำตอบที่ฉลาดมากแม่คนนี้อาจยอมรับได้ที่ลูกถูกเพื่อนใช้ความรุนแรงและเธอก็ไม่ยอมรับหากลูกจะไปทุบตีผู้อื่นค่ะแต่เธอให้ลูกใช้วิธีการขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ซึ่งเป็นเรื่องสมเหตุสมผลนะคะในขณะที่เด็กๆไปโรงเรียนและมีส่วนร่วมในกิจกรรมทางสังคมพวกเขาอาจจะถูกกลั่นแกล้งหรือถูกรังแก พ่อแม่บางคนจะสอนลูกให้อดทนหรือมองข้ามปัญหาอยู่เสมอค่ะซึ่งมันไม่ดีเลยในระยะยาวเด็กๆจะถูกขัดขวางทางจิตใจทำลายความเชื่อมั่นของตนเองไม่รู้ว่าจะป้องกันตัวเองอย่างไรตรงกันข้ามนะคะพ่อแม่บางคนสอนให้ลูกต่อสู้กับใครก็ตามที่มารังแกพวกเขาแต่ความรุนแรงไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดในการแก้ปัญหาค่ะเป็นไปได้ว่ามันอาจจะเพิ่มความตึงเครียดในความสัมพันธ์และทำให้เด็กตกอยู่ในความโดดเดี่ยวนะคะขอขอบคุณข้อมูลจาก sanook ขอบคุณค่ะ